สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Germany Everything และในวันนี้เราจะมาฝึกพูดภาษาเยอรมันง่ายๆในชีวิตประจำวันกับช่วง Easy German ค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 8 นะคะ หัวข้อคำขอโทษและการตอบรับคำขอโทษค่ะ มาดูคำแรกกันเลยนะคะ Entschuldigung แปลว่าขอโทษนะคะ มาฟังสำเนียงของชาวเยอรมันแท้ๆกันค่ะ
Entschuldigung, Entschuldigung.
หรือจะเพิ่มความสุภาพเข้าไปอีกนะคะ ก็ให้พูดว่า Entschuldigen Sie หรือ Entschuldigen Sie bitte ความหมายเดียวกันนะคะ ก็คือขอโทษ แต่มันจะเพิ่มความสุภาพขึ้นมาอีกค่ะ
Entschuldigen Sie. Entschuldigen Sie bitte.
คำขอโทษเหล่านี้เราจะใช้ในกรณีที่ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นเรารีบร้อน วิ่งพรวดพราดแซงผู้คน หรือไปเดินชนคนอื่น หรือในกรณีที่เราทำให้เขาเสียเวลากับเรานะคะ เช่นเราต้องการจะถามหาสถานที่ต่างๆ หรือผู้คน หรือต้องการสอบถามเวลานะคะว่ากี่โมงแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เราเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มากๆ อย่างเช่น ลูกชายขอยืมรถพ่อไปขับนะคะ แล้วก็บังเอิญไปเกิดอุบัติเหตุขับไปชนต้นไม้ทำให้รถเสียหายอะไรประมาณนี้ ลูกชายจึงไปขอโทษคุณพ่อด้วยความรู้สึกผิด หรือการใช้คำพูดหรือการกระทำที่ทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง และเรารู้สึกผิดในภายหลังนะคะ อยากจะขอโทษ อยากให้เขายกโทษให้เรานะคะ ก็ให้เลือกใช้คำต่อไปนี้นะคะ เลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ค่ะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ คำแรกนะคะ Tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir sehr leid. ทั้ง3คำนี้มีความหมายเดียวกันนะคะ คือฉันรู้สึกเสียใจจริงๆค่ะ เติมคำว่า sehr เข้าไปนะคะ ก็จะเหมือนแบบฉันเสียใจมากๆ
Tut mir leid. Es tut mir leid. Es tut mir sehr leid.
หรือจะเพิ่มคำนี้ไปด้วยก็ได้นะคะ Verzeihen Sie mir bitte ความหมายคือได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย
Verzeihen Sie mir bitte. Verzeihen Sie mir bitte.
หรือคำนี้ค่ะ Das ist meine Schuld หรือ Es ist meine Schuld จะใช้คำว่า das นำหน้าหรือ es นำหน้าก็ได้เช่นกันนะคะ ความหมายเดียวกันคือฉันผิดเอง หรือมันเป็นความผิดของฉันเอง
Das ist meine Schuld. Es ist meine Schuld.
หรือถ้าหากเราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ก็ให้พูดว่า Das war nicht meine Absicht.
Das war nicht meine Absicht. Das war nicht meine Absicht.
คราวนี้มาดูการตอบรับคำขอโทษกันบ้างนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง Kein Problem ไม่เป็นไรจ้า หรือไม่มีปัญหาค่ะ
Kein Problem. Kein Problem.
หรือคำนี้ค่ะ Es ist nicht schlimm. Es ist nicht schlimm. ความหมายคือมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงค่ะ หรือใช้ das นำหน้าก็ได้เช่นกันค่ะ Das ist nicht schlimm.
Es ist nicht schlimm. Das ist nicht schlimm.
หรือประโยคสั้นๆแบบนี้ค่ะ Alles okay หรือ Alles klar อารมณ์ก็ประมาณว่าไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจค่ะ
Alles okay. Alles klar.
หรือคำนี้นะคะ Macht nichts. Macht nichts ไม่เป็นไรจ้า
Macht nix. Macht nichts.
และคำนี้ค่ะ Das soll nicht mehr passieren.
Das soll nicht mehr passieren. Das soll nicht mehr passieren.
หมายความว่าสิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีก อารมณ์ก็ประมาณคราวหน้าอย่าทำอีกแล้วกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะคะอ๋อแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Auf Wiedersehen.